กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไว้ในใจนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้วก็ฝากเพจแรปเปอร์การเกษตรนำเด้อครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ มื้อนี้นะครับก็มาทำการนะครับ เป่าเม็ดลีบเศษฟางนะครับ พันธุ์ข้าวปลูกเขานะครับ ข้าวซีพีตอง 8นะครับพี่น้อง นี่ครับ ซีพีตอง 8 เบิ่งเม็ดพี่น้อง อู้ เป็นตาสะออนบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีแต่เม็ดตรงๆ มีแต่เม็ดเต็งๆนะครับพี่น้อง เขาก็จะทำการนะครับ เป่าเม็ดลีบนะครับ จากเครื่องสีข้าวของเขานะครับ นี่ครับ ถูกพัฒนามาเพื่อคัดเม็ดลีบนะครับ พร้อมนะครับ เป่าเม็ดลีบเศษฟางออกนะครับ นี่ครับ ข้าวที่มันยังนั่น นี่ครับ อันนี้เป่าเม็ดลีบออกมาแล้ว แต่ว่ายังมีเศษฟางอยู่นะครับ กะสีลงมานี่นะครับ มาตะแกรงสล็อตนะครับ สิมาคัดเศษฟางนะครับ สิเอาแต่เม็ดตรงๆ เม็ดเต็งๆนะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับ ไปเฮ็ดพันธุ์ข้าวปลูกกันนะครับ พุ้นน่ะเบิ่งพี่น้อง โอ้ เบิ่งดูหน่อยนะ เม็ดน่ะ มีแต่เม็ดงามๆนะครับ ปานเม็ดข้าวเจ้านะครับ มะลิ 105นะครับ อันนี้คือข้าวซีพีตอง 8นะครับ เขาก็สิทำการคัดนะครับ เดี๋ยวสิเอาข้าวไปเทบรรจุกระสอบนะครับ ก่อนนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ คัดนะครับ คัดเม็ดเต็งๆ เม็ดตรงๆกันเลยนะครับผม นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็สิมาทำการบรรจุกระสอบนะครับ นี่ครับ นี่ บรรจุกระสอบแล้วก็สิทำการชั่งกิโลแล้วก็เย็บนะครับ นี่ครับพี่น้อง ข้าวที่เขาอันนั้นคัดแล้วแล้วนะครับ เบิ่ง มีแต่เม็ดตรงๆนะครับ มีแต่เม็ดเต็งๆนะครับ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ นี่ครับ ข้าวซีพีตอง 8ที่ทำการคัดนะครับ เหลือบ่หลายแล้วครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดยังบ่มีพันธุ์ข้าวก็เตรียมตัวเลยนะครับ นี่ครับ เขาก็สิเทลงนี่ก่อนนี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ถังนะครับ เทลงไปนี่นะครับ ชึบ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ เทลงไปนี่ นี่ครับ อันนี้คือข้าว CP นะครับ ตอง 8 เทลงไปนี่นะครับ กะสิขึ้นมากระเพาะนะครับ กระเพาะ 4 นิ้วตักลงมาแล้วกะสิตักมาตู้ดูดนะครับ ตู้ดูดลมนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตู้ดูดมานี่ครับ นี่ผ่านตู้ดูดนะครับ อันนี้คือเป่าเม็ดลีบออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้าวออกมาที่ได้ก็สิประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเม็ดตรงนะครับ เม็ดตรงลงมานี่นะครับ ก็สิมาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ครับ ผ่านตะแกรงสล็อตนะครับ ลงมานี่ ตรงนี้ก็เป็นเม็ดข้าวพี่น้อง บัดนี้พู้นนะ โอ้ เม็ดตรงขนาดพี่น้องพู้นนะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ พันธุ์ข้าวปลูกนาปังนะครับ CP ตอง 8 ก็สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่นะครับ 0943570006 นะครับผม ผู้ใดสิแอดไลน์สอบถามนะครับ อันนี้คือพันธุ์ข้าวปลูกนาปังนะครับ เฮาสิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับ แต่ปนหน่อยที่สุดนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ข้าวปลูกดีๆ นะครับผม นี่ครับ นี่ เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิขอทำการเป่าเม็ดลีบเศษฟางนะครับ ไปรอ FC ก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ